ยนเรื่อง เราจะดูรูปภาพไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เราเฉพาะดูก่อนนะคะ
ตัวอักษรใช่ไหมคะ มาหนูมานั่งตรงนี้
ค่ะ
มันจะได้เห็นหน้าหนู ให้ทายตัวอักษรก่อนนะคะ
ค่ะ
ภาษาไทยก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้อะไรคะ
ขอขวด
ขอขวด ถูกวางไหนคะ ถูกวางไหน
ผิด
โอเค อันนี้อะไรคะ
นอทุงโทหน้าขาว
พูดชัดๆค่ะ
นอนุงโทหน้าขาว
โอเค ถูกต้อง
รู้สึกมันมดไต่คอเลย
ตัวนี้ล่ะคะ เหรอคะ อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ คิดดีๆค่ะ
ดอดิก
โอเค เก่งมาก
หนูคิดได้ดี
โอเค
หนูคิดว่าอันนี้คือหอนฮูกนะ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ล่ะคะ
หอหีบนะ
ผิดค่ะ
รอจุลา
รอจุฬา เก่ง แก้ไขได้ อันนี้หางยาว
ป้าปา
เก่งมากค่ะ เห็นไหมเก่งแล้ว อ้าว
งองู
เก่งมากค่ะ
คิดว่าเมื่อกี้ดีกว่ากอไก่
เก่งมากค่ะ
หนูจำตัวนี้ได้ทุกตัว
ใช่ไหม อันนี้อะไรคะ
หอหีบใส่ผ้า
เก่งมาก
เมื่อกี้มดไต่คอ
ค่ะ
ผอพึ่ง
เก่งมากค่ะ อันนี้หางยาว
บอปลา
ไม่ใช่ค่ะ
ฟอฝาสันทาน
เก่งมาก
รอเรือหนูจำตัวนี้ได้ทุก
เหรอ อันนี้อะไรคะ หัวคว่ำนะ
ต่อเต่า
no อันนี้คอคนค่ะ ผิดหนึ่งแล้ว อ่ะ
นอหนู
เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะ
สอเสือ
เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะ
ทอถุง
หัว เก่งค่ะ
เห็นไหมบอกว่าทอถุงหาไม่เจอบอกแล้วแม่
<laughs> อันนี้อะไรคะ
พอพานวานตั้ง
เก่งมากค่ะ อันนี้อะไร
พอสำเภากลางใบ
ค่ะ เก่งมากค่ะ พอสำเภากลางใบ อันนี้
ตอบ
ไม่ใช่
ตอชื่อแรสมพันธ์
ค่ะ เก่งมากค่ะ เกือบจะหมดแล้ว
คอควาย
เก่งค่ะ อันนี้อะไร
ทอทหาร
เก่งมาก นี่อะไรคะ
ตอประตัก
โอ้ เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
ชอกระเชอ
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ออ่าง
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ยอยักษ์
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
วอแหวน
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
ต่อเต่า
เก่งค่ะ นี่อะไร
ฟอฟัน
<laughs> ใช่ไหม
ฟอฟันสะอาดจัง
แม่ว่าอันนี้เธอชอบหลง อันนี้อะไรคะ
ทอพุทธเด่นยัง
เอออันยากๆดันได้อันนี้อะไรคะ
พระสีหนวดยาว
อืม
ทอฐานเข้าไม่ลง
เก่งค่ะโอ้อันนี้หางสั้น
พอ บอใบไม้
โอ้เก่งค่ะ อันนี้อะไร
คอละคัง
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
จอจาน
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ซอโซ่
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
มอม้า
เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะ
ชอช้าง
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
ชอฉิง
โอ้เก่ง อันนี้อะไรคะ
ขอไข่
โอ้เก่งเก่งเก่ง อันนี้อะไรคะ
นอนีน
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
ลอลิง
อ้าวเก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ลอลิงสองตัว
ฮะ หึ
ลอลิงสองตัวนี่
มีตัวเดียวไง เมื่อกี้อันที่ไปก่อนสอเสือไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไรคะ
อืม
ใช่ไหม
ยอหญิง
ใช่ไหม อันนี้อะไรคะ
ศาลาเงียบเหงา
อ๋อ อันนี้อะไรคะ
ทอทง
อันนี้อะทบทวนอีกอันเดียว
คอคน
เก่งมากถูกหมด
ถูกมาเลย
ถูกหมดเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เป็นลมแล้ว
เดี๋ยวเรามาต่อภาษาอังกฤษ